สวัสดีครับทุกคน เราอยู่กับช่องน้องปลื้มฟิวเจอร์นะครับ และวันนี้ เราพบกับเกม Among Us เด้อครับ <laughs> มาเริ่มไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง ทุกคน หมามันทำอะไรไม่รู้อะ หมามันเห่าอะไรอะ ผมไม่ได้เลี้ยงหมานะ ผมไม่ได้เลี้ยงหมา แต่ว่า เสียงหมาที่ไหน ดูนอกกำแพงนะเมื่อกี้ <laughs> ดูนอกกำแพง หมา มาครับผม โอเค อ่า ใส่หน้ากากกัน กันลาลาลัส พาราลิส นี่เตรียมสีฟ้า และมันไม่มีคนสตาร์ทเลยหรอ ซาตัด ตัด ซาตัด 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 สตาร์ทกลายเป็นซาตัดไปแล้ว มาครับผม เริ่มแล้วสักทีฮะ ฮัลโหล เฮ้ย ซาตัด ฮัลโหล ฮัลโหล เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย อะ มาฮะผม เออ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งหลับ เป็นไรไหม ครั้งนี้ผมเป็นคนที่สลับตัวได้ เกมนี้มีแบบว่าสลับตัวได้ละ quest เหรอ เราต้องอยู่ในห้องที่แบบลับๆหลืบๆ เอาดี โอ้โห ไปกันยัง อืมเอาเป็นคนนี้แล้วกัน <laughs> โอ้โห คนตายหลายคน เฮ้ย ตายหลายคนเลยนะ โอเค สงสัยผิดคนแล้วนะ ผมแปลงร่าง ผมแปลงร่างเป็นคนอื่น คนอื่นไม่รู้ แล้วตรงนี้ต้องเป็นอะไรทำไมต้องอย่างนี้ อืม อาโหวตใครฮะ เออ อา อู อา เอา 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 เอาผมโหวตแล้วเหรอ ผมโหวตแล้วเหรอ ยังมั้ง ยังไม่ได้โหวตเลย มันกดโหวตไม่ได้อ่ะ มัน มันบั๊ก เฮ้ย มันโหวตไม่ได้อ่ะทุกคน อ๋อ เราอาจจะสคิปไปแล้วนะครับทุกคน สคิป ใช่ไหม ทำไมไม่มีคนทำอะไรเลยอ่ะ อืม นี่มันแบบเมื่อกี้ร้อยสิบวิ ตอนนี้ก็ ช้าจังเลย ระหว่างรอ ให้ผมได้เล่นบ้าง ให้ผมได้เล่นบ้าง บอกเลย ปึ๊บ โอเค เป็นสีชมพู มา ตัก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  ครั้งนี้เป็น crewmate crewmate ธรรมดาด้วยทุกคน มาผม มาทำ quest ฮะผม ปึ๊บ นี่โอเคต้องเร็วแบบหน่อยๆ อุ้ย เมื่อกี้มีคนตาย ใครอ่ะ เมื่อกี้ดำหรือน้ำตาล ไม่ไม่รู้อ่ะ เอ้ยดำ ดำหรือเปล่า เฮ้ย ใครอ่ะ ผมไม่รู้ ผมไม่รู้อะไรทั้งสิ้น ผมไม่รู้ ผมไม่รู้อะไรเลยครับ นะ เอ่ม โอเค ตอนนี้ก็ ไม่รู้ มีคนไม่รู้ โอเค งั้นก็ เอ๊ะ เดี๋ยวสี เฮ้ย สีขาว สีขาวบอกว่าไม่รู้ได้ไง คุณต้องโดน โหวตนะ คือคุณต้องแบบ โดน โหวต นะ ทุกคน อ่า โอเค ตอนนี้ก็ รอเวลา สีเหลือง ออกไป โอเค ต่อไปฮะ เมื่อกี้เหลือฆาตกรอีกหนึ่งคน แสดงว่าใช่ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ใช่เหรอ หรือว่า อ่ะ มัน มันบั๊กครับทุกคน ทำ quest ไม่ได้ อ้าว แล้วอย่างนี้ผมจะทำ quest ยังไงอะ ตืด no no date นะ มันชอบจะมีคนหลุดแล้วแบบเรา ชนะ รอบที่แล้วก็เหมือนกันนะทุกคน คืออะไร คืออะไรอ่ะ อม งองอมาก งองอนะก็คืองงนะครับ คือแบบ งงแบบว่างอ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  จะตีหน้าตัวเองนะเพื่อ เพื่ออะไร โอเค เปลี่ยนชื่อบ้าง อ่าทุกคนชอบคลิปนี้กันไหมครับ เดี๋ยวใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามที่ช่อง น้องปลื้มฟิวเจอร์ แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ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 ้งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับในวันนี้ บ๊ายบายนะครับ บ๊ายบาย อ่ะ สิ่งที่ทุกคนต้องทำก็คือ หนึ่ง กดไลค์ สอง กดแชร์ สาม กดติดตาม สี่ กดกระดิ่งนะครับทุกคน ต้องทำสี่อย่าง เอ๊ะ หรือเพิ่มเป็นห้าดี ห้าก็คือ ดูคลิปนี้จบบาย